Honda CRV สองจุดสี่ เอส เป็นตัว ห้า ที่นั่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์ใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นมาในบอดี้สีดำสวยๆ แบบนี้เลย ออปชันมีมาให้แบบครบๆนะคะและสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหารถ ซี อาร์ วี มือสองนะคะไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เลย ได้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยภายในสวยเดิมแบบนี้ ออปชันมีมาให้แบบครบๆ สภาพอยู่สภาพสวยเดิมโรงงานกริบๆแบบนี้เลย รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้จะเป็นยังไงนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองที่เข้ามาใหม่นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับนุชอีกเช่นเคยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้มาอยู่กับนุชในช่องนุชรถ SUV มือสองนะคะกับนุชเพชรยนต์ที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้จัดรถมาให้ชมหนึ่งคัน คันนี้ขอตอกย้ำความสวยให้พี่ๆได้รับชมกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะสำหรับใครอยากได้เป็นรถ SUV มือสองหรืออยากได้เป็นรถ ห้า ที่นั่ง ที่มาพร้อมออปชั่นและความสวยมีมาให้แบบครบๆเลย วันนี้นุชจัดมาให้แล้วนะคะกับ ซี อาร์ วี คันนี้เลยนะคะเป็นตัว Minor Change สองจุดสี่ เอส นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะมาในบอดี้สีดำโครงสร้างหลักเดิมโรงงานเลยใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะสีรอบคันสีเดิมสวยเรียมสันตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะไฟท้ายอยู่สภาพสมบูรณ์ครบๆนะคะใครที่มองหาอยู่นะคะไปซื้อป้ายแดงเปิดตัวล้านกว่าวันนี้นุชจัดมาให้เลย ในราคานะคะในสภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลยกับรถมือสองวันนี้นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคันนี้ได้เป็นบอดี้สีดำโครงสร้างหลักเดิมโรงงานเลยนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนคันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะคะมาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยพี่พี่จ๋าคันนี้ได้เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ามาให้ใหม่แล้วนะเป็น กระจังหน้าสีดำและโครเมียมสวยแบบนี้เลยโลโก้ Honda นะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมาในสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีริ้วรอยแตกร้าวนะและไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะไฟ Daytime Running Light มีมาให้แบบครบๆและไฟตัดหมอกก็มีมาให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับตัว Minor Change นะคะด้านล่างจะมีในส่วนของตัวโครเมียมตัดเนี่ยค่ะนี่เลยมีมาให้แล้วเพิ่มเติมสวยๆแบบนี้ตรงไฟตัดหมอกนะคะมีมาให้สภาพสวยเลยนะคะถือได้เลยว่ารุ่นนี้นะคะดีไซน์ออกมาได้แบบว่าสวยมากๆเลยนะและนี่ก็เป็นสีดำด้วยนะคะ เหมาะกับพี่ๆที่ชอบลุยนะคันนี้ดุดันนะคะกับสีดำสวยมากคันนี้นะคะเป็นตัวขับสองปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แท้โรงงานอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน โลนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสวยเลย ฝากระโปรงไม่มีรอยสะกิดหินหรือว่ารอยรักยิ้มนะคะสวยๆเดิมๆนะคะแล้วก็โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะสวยเดิมครบจบ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะได้เป็นแม็กสี two-tone แม็กอลลอยนะคะขอบ สิบเจ็ด นะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะคะภายในโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำนะคะกันชนด้านข้างเดิมโรงงานเลยนะคะและก็มีสีโครเมียมตัดยาวแบบนี้สวยๆนะคะสีรอบคันสีดำเดิมกระจกมองข้างนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะมีในส่วนของตัว Rain Watch มาให้อีกด้วยนะคันนี้นะคะมี กล้องมองข้างมาให้นะคะสวยๆเลยกระจกด้านหน้าได้เป็น part เดิมนะคะติดตั้งฟิล์มมืดมาให้แล้วรอบคันค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้สภาพตัวรถค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับใครมองหาอยู่ ซี อาร์ วี มือสองนะคะวันนี้จัดมาให้เลยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะติดตั้งนี่เลยคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วสวยๆนะคะเปิดเข้ามาภายในคุณพี่ใหม่กริปเลยนะคะสภาพคือใหม่กริปมากๆนะคะใครไปดูป้ายแดงอยู่นะหยุดก่อนเลยหยุดก่อนเลยคุณพี่จ๋าวันนี้จัดมาให้แล้วนะ สองจุดสี่ เอส นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าที่นั่งขับสองนะคะคันนี้ มาพร้อมจอทัชสกรีนนะคะกล้องถอยหลังนะคะแล้วก็มีกล้องมองข้างหรือว่า Lane Watch มีมาให้แล้วระบบ Air Auto เกียร์ Auto เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางที่วางแก้วมีมาให้พวงมาลัย multifunction มีมาให้ครบๆค่ะคันนี้นี่นะคะคอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วรอยถลอกเลย สวยเดิมซอกประตูนะคะตัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะน็อตเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานสวยๆแผงประตูด้านข้างสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตนะคะหรือว่าเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดนี้เลยคุณพี่จ๋านี่นะคะดูได้เลยนะคะเดิมนะคะนี่น็อตเดิมโรงงานสเปคเดิมสวยๆนะคะไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยแผ่นเพจคันนี้นะคะบอกเลยว่าเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะอุปกรณ์ต่างๆของในตัวรถเนี่ยมีมาให้แบบครบๆเลยภายในสวยเดิมนะใครตามหาอยู่ไหมนะคะไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โลกับราคานะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะคุณพี่จ๋าได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานเลยนะคะและในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะคันนี้นะห้องผู้โดยสารกว้างมากๆเลยนั่งได้สามท่านแบบสบายๆไม่มีแออัดหรือเดินทางไกลนั่งสองท่านนะคะมีที่พิงแขนวางแก้วมาให้ด้วยสวยๆเลยและตัวเบาะสามารถพับลงได้ด้วยนะคะคุณพี่จ๋า เก็บสัมภาระได้นะคะ พับลงเป็นรถบ้านได้ด้วยนะคุณพี่คันนี้นะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้มีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยนะซอกประตูนะคะให้เห็นกันนิดนึงสวยเดิมเลยนะคะตัวประตูไม่มีการโดนเปลี่ยนมานะคะน็อตอยู่สภาพเดิมๆนะคะรอยเมคอาร์คต่างๆบอดี้โครงสร้างเดิมแผงประตูอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะไม่มีการโดนเปลี่ยนมาหรือว่าโดนชนข้างมาแน่นอนนะคะรถนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆคุณพี่ ซี อาร์ วี นะคะมือสองสภาพน้องๆป้ายแดงนะคะวันนี้จัดมาให้ชมอย่างต่อเนื่องเลยนะใครมองหาอยู่นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะคุณพี่จ๋าและในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายด้านหลังนะคะเดิมโรงงานค่ะคุณพี่อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีริ้วรอยแตกร้าวด้วยนะคะเดิมเลย โลโก้ Honda นะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์ที่ปัดน้ำฝนเดิมกระจกด้านหลัง เดิมโรงงานสเปคเดิมสวยๆเลยนะคะใครตามหารุ่นนี้อยู่นะคะตัวนี้ได้เป็นตัวห้าที่นั่งนะคะคุณพี่ขับสองนะคะแล้วก็ตัวกันชนด้านหลังมีพร้อมตัวไฟทับทิมนะคะแล้วก็ติดตัว เอ่อกันเขาเรียกว่าอะไรอะเซ็นเซอร์นะคะมีมาให้แล้วนะคะแล้วก็กล้องถอยหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะนี่นะคะที่รักษาความปลอดภัยเขามีจัดเต็มนะคะประตูหลังไฟฟ้ามาให้อีกด้วยค่ะคันนี้นะคะโอ้โหสวยมากๆเลยออปชั่นมีมาให้แบบครบๆนะคะ ให้ดูนิดนึงนะน็อตนะคะไม่มีการโดนเปลี่ยนน็อตเดิมสภาพเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เรียงลงมานะคะไฟท้ายไม่มีริ้วรอยแตกร้าวด้วยนะคะมาพร้อมถาดรองมีมาให้ครบอุปกรณ์ด้านล่างนะคะมีมาให้จากโรงงานเลยคุณพี่ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะมีมาให้แบบครบๆเลย นะคะรถใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นคุณพี่จ๋าภายในกว้างหลังคาสวยครบกริมกริบแบบนี้คุณพี่ นะคะใครมองหาอยู่นะคันนี้เป็นรถมือสองนะคะไม่ใช่ป้ายแดงนะต้องบอกเลยเห็นสภาพแบบสวยแบบนี้คือมือสองนะคะไม่ใช่ป้ายแดงนะและใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โลนะคะสีรอบคันนะคะสีเดิมนะแบบนี้เลยสวยๆโป่งซุ้มล้อทั้งสี่ล้ออยู่สภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำมานะคะภายในสวยเดิมเลยนะคะกว้างนั่งสบายๆแอร์ตอนหลังนะตัวเบาะไม่มีช้ำแบบนี้นะคะซอกประตูทั้งสี่บานเดิมโรงงานเรียงลงมาสภาพค่อนข้างสวยเลยแผงประตูก็อยู่สภาพเดิมๆโรงงานนะคะตัวน็อตแต่ละจุดนะครบแบบนี้เลยคุณพี่นะสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะคะ ซี อาร์ วี มือสองเนาะแนะนำคันนี้นะคะเป็นตัวห้าที่นั่ง สองจุดสี่ เอส นั่นเองเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โลราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะภายในกริบกริบสวยๆนะคะออปชั่นมีมาให้ครบ ซอกประตูนะคะตัวนี้เสา บีนะน็อตเดิมเรียงลงมาสภาพสวยเลยนะคะแล้วก็ภายในกว้างนั่งสบายๆนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะมีมาให้แล้วด้านคนขับเนาะอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูภายในนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ สตาร์ทเครื่องขึ้นมาเลยนะคะ ให้เห็นเรือนไมล์กันก่อนเนาะอ่ะเรือนไมล์ไมล์แท้โรงงานอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันยี่สิบเจ็ด กิโลคือไมล์แท้เลยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction มีมาให้นะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายนะ มีมาให้เลย แล้วก็พร้อมหน้าจอ นี่นะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้สามารถดูมุมอับได้ด้วยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Lane Watch นะคะ มีมาให้เพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง นี่เลยนะคะ มี Lane Watch มาให้นะคะสำหรับด้านข้างเนาะนี่นะคะ มีมาให้แบบครบๆแบบนี้ ถือได้เลยว่าออปชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างมีมาให้กับการครบกับการใช้งานเลยคุณพี่ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ Apple CarPlay ได้ด้วยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ มีมาให้ลูกเล่นต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบๆเลย Air Auto นะคะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ มีมาให้ สอง จุดแบบนี้นะคะโอ้โห นะ มีที่วางแก้วนะ พิงแขนด้านข้างนะคะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาด ภายในสวยกริบมากคันนี้ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าเป็นราคาซื้อสดเนาะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสกันเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถ SUV มือสองไว้ใช้งานอยู่ดอกเบี้ยถูกๆ และราคาดีรถสวยนะคะติดต่อนุชมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพสวยน่าใช้แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะ ตัวน็อตแต่ละจุดนะคะ เครื่องเดิมๆโรงงานนะคะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนิ่มมากคันนี้ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ เสียงโคตรนุ่มเลย แล้วก็คานหน้าเนี่ยเดิมเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะ ติดตั้งจากโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะน็อตยึดฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขหรือว่าพลิกคว่ำมานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครมองหารถ SUV มือสองไว้ใช้งานหรืออยากได้เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะคะ แนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะกับ Honda CRV นะคะ สองจุดสี่ S เป็นตัว ห้า ที่นั่งขับ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ใช้งานแท้โรงงานอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ และคันนี้ราคาขายอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถแบบฟรีดาวน์เลยนะคะ โจทย์ลูกค้าฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจเรียบเพิ่มเติมนะคะ โทรได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถ SUV มือสองเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ